สวัสดีครับผึ้งโพรงป่าหนองคายนะครับ เช่นเคยเราก็จะมาเก็บน้ำผึ้งนะครับ วันนี้เราจะมาเก็บน้ำผึ้งเดือนห้านะครับรังนี้เป็นรังแรกนะครับ ที่เราจะเก็บนะครับในปีหกเจ็ดนี้นะครับน้ำผึ้งเดือนห้าเราไปดูกันเลยนะครับ ว่า น้ำผึ้งเดือนห้าจะเป็นยังไงนะครับ รังนี้เป็นรังเปิดข้างนะครับ ข้าง เข้าได้ไม่นานนะครับรังนี้นะครับ ไม่รู้ว่าน้ำหวานจะเยอะหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปดูลุ้นกันเลยนะครับ มีรังหล่นรังหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มันขาดลงมานะครับ น้ำผึ้งก็พอมีอยู่นะครับ เดี๋ยวสังเกตดูก็มีตัวอ่อนอยู่ ประมาณนึงนะครับ นี่ช่างใหม่นะครับน้ำผึ้งยังไม่เต็มนะครับ ช้านะครับ เยอะอยู่นะครับ ตัวอ่อนเยอะนะครับตัวอ่อนค่อนข้างเยอะนะครับ ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะ ตัวอ่อนอยู่ครับเห็นไหมครับ มีน้ำผึ้งสีขาวนะครับ นะครับ สีขาวสวยเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวอ่อนนะครับตัวอ่อนเยอะตัวอ่อนเป็นตัวอ่อนอยู่ ซึ่ง เรามาเพิ่งใส่ได้ไม่นานครับสีก็จะไม่เข้มมากนะครับ ปีนี้เข้าค่อนข้างช้านะครับเพราะว่า อากาศมันร้อนนะครับดอกไม้ออกช้านะครับผึ้งก็ แยกรังช้านะครับ ตัวอ่อนสวยนะครับ ตัวอ่อน ทาน อ่อนอ่อนนะครับ อ่อนเยอะนะครับ อ่อนนะครับ สีขาวสวยเลยนะครับ เราเก็บเป็นรวงผึ้งสดด้วยนะครับรวงผึ้งสดนะครับ อ่อนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับรังนี้นะครับ เข้าไม่นานครับอ่อนก็เลยเยอะนะครับ น้ำหวานก็สวยนะครับ นะครับ นี่เราจะเก็บเป็นรวงสดนะครับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ใส่กล่องนะครับ น้ำผึ้งอย่างสวยครับ ดูครับขาวนะครับขาวสวยมากนะครับ น้ำผึ้งนะครับ บางคนสงสัยว่าทำไมต้องเก็บน้ำผึ้งเดือนห้านะครับ เพราะว่าเดือนห้าความชื้นน้อยนะครับ คุณภาพของน้ำผึ้งจะจะดีนะครับค่อนข้างดีนะครับ ความชื้นในน้ำผึ้งน้อยนะครับ เขาก็เลยเก็บ น้ำผึ้งในเดือนห้านะครับ นิยมนะครับ แล้วก็คุณภาพน้ำผึ้งดีนะครับ นะครับปิดตาเกือบทั้งหมดนะครับ สวยมากนะครับน้ำผึ้งนะครับ ของแท้นะครับน้ำผึ้ง หนองคายเรานะครับ บ้านเทพประทับนะครับน้ำผึ้งนะครับ เป็นผึ้งโพรงป่าของแท้นะครับ งงกาบ้านเทพประทับนะครับอำเภอสังคมหนองคายเรานะครับ รับประกันทุกขวดนะครับ ว่าเป็นน้ำผึ้งแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผึ้งโพรงป่าของแท้นะครับ ไม่ใช่ผึ้งเลี้ยงผึ้งพันธุ์นะครับ เป็นผึ้งที่ล่อจากป่านะครับ โดยธรรมชาตินะครับ สวยมากครับผึ้งครับ น้ำผึ้งหัวนี้ครับ <laughs> ใหญ่จริงๆครับ ผึ้งโพรงป่านะครับ นะครับ ใหญ่จริงๆครับ อันนี้เป็นน้ำผึ้งที่สร้างก่อนนะครับ สีจะไม่ขาวมากนะครับ น้ำผึ้งที่สร้างรังช่วงแรกๆนะครับ สีสวยนะครับน้ำผึ้งรังนี้ค่อนข้างสีสวยนะครับ เพราะผึ้งเขาได้ไม่นานนะครับ น่าจะประมาณ สองสามเดือนนะครับสำหรับรังนี้นะครับ สีน้ำผึ้งสวยอยู่นะครับ นี่ตรงที่หล่นนะครับ ช่วงที่หล่นนะครับหล่นช่วงนึงนะครับ อันนี้ตรง ช่วงหลังที่หล่นนะครับ แล้วก็มีน้ำหวานเต็มอยู่นะครับน้ำหวานนะครับ สีน้ำผึ้งสวยอยู่นะครับรังนี้ ตัวอ่อน มีอยู่นะครับ <coughs> นะครับ สวยนะครับสีน้ำผึ้งสวยครับรังนี้ เสียอย่างเดียวนะครับมีรวงหนึ่งที่มันหล่นลงไปนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรังนี้ครับ น้ำผึ้งที่ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับปริมาณที่ได้นะครับก็เยอะอยู่นะครับน่าจะได้ประมาณสัก สิบโลได้อยู่นะครับ เก้าโลสิบโลนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคครับผึ้งป่าหนองคายวันนี้ก็น้ำผึ้งเดือนห้านะครับรังแรกของเรานะครับเก็บเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาได้นะครับฝากกด ติดตามนะครับ กดกระดิ่ง subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับผึ้งป่าหนองคายวันนี้ก็ไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ